สวัสดีค่ะนักเรียน ครูชื่อ เพ็ญพักประทุมสาย สอนในรายวิชาฟิสิกส์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ วันนี้เรามาเรียนกันในบทเรียนเรื่อง คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ซึ่งประกอบไปด้วยหัวข้อ 1. คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า 2. การเกิดคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า 3. ทฤษฎีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าของแม็กซ์เวลล์ 4. การทดลองของเฮิร์ตซ์ 5. การโพลาไรเซชันของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า จุดประสงค์ 1. นักเรียนอธิบายความหมายและการเกิดคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าได้ 2. นักเรียนอธิบายการโพลาไรซ์และไม่โพลาไรซ์ของแสงได้ คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าคือการรบกวนทางแม่เหล็กไฟฟ้า โดยการทำให้สนามไฟฟ้าและสนามแม่เหล็กมีการเปลี่ยนแปลงคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเป็นคลื่นตามขวางประกอบไปด้วย สนามไฟฟ้าและสนามแม่เหล็ก ที่มีการสั่นอยู่ในแนวตั้งฉากซึ่งกันและกัน และตั้งฉากกับทิศการเคลื่อนที่ของคลื่นค่ะ ทฤษฎีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าของแม็กซ์เวลล์ แม็กซ์เวลล์กล่าวไว้ว่า เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงของสนามไฟฟ้าจะทำให้เกิดสนามแม่เหล็ก และเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงของสนามแม่เหล็ก ก็จะทำให้เกิดสนามไฟฟ้าเช่นกัน สนามไฟฟ้าและสนามแม่เหล็กมีทิศตั้งฉากกัน การเปลี่ยนแปลงสนามไฟฟ้าและสนามแม่เหล็กอย่างต่อเนื่องนะคะ จะเหนี่ยวนำสนามไฟฟ้าและสนามแม่เหล็กให้แผ่ออกไปเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าค่ะ ทิศการเคลื่อนที่ของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าจะเป็นไปตามกฎมือขวา โดยให้ปลายนิ้วทั้ง4นะคะ ชี้ตามทิศของสนามไฟฟ้า แล้วกำมือหมุนหาทิศของสนามแม่เหล็ก นิ้วหัวแม่มือจะชี้ตามทิศการเคลื่อนที่ของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าค่ะ คุณสมบัติของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเป็นคลื่นตามขวาง มีสมบัติของคลื่นทั้ง4ประการคือ สามารถสะท้อน หักเห แทรกสอด และเลี้ยวเบนได้ คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าไม่ต้องอาศัยตัวกลางในการเคลื่อนที่ สามารถเคลื่อนที่ได้ในสุญญากาศ มีอัตราเร็วเท่ากับ3 คูณ 10 ยกกำลัง 8 เมตรต่อวินาที ถ้ามีการเคลื่อนที่ในตัวกลางอื่นที่มีความหนาแน่นมากขึ้น อัตราเร็วของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าจะมีค่าเปลี่ยนแปลงไปเล็กน้อยค่ะ หลังจากที่แม็กซ์เวลล์ได้ทำนายการเกิดคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าจากการเปลี่ยนแปลงของสนามไฟฟ้าและสนามแม่เหล็กอย่างต่อเนื่อง 20 ปีต่อมาก็ได้มีการทดลองเพื่อยืนยันโดยเฮิร์ตซ์ อุปกรณ์ที่เฮิร์ตซ์ใช้ในการทดลองประกอบด้วย แบตเตอรี่ ขดลวดเหนี่ยวนำ2ขดซึ่งพันไว้รอบแกนเหล็ก ลูกอมโลหะ2ลูก อุปกรณ์ดังกล่าวต่อกันอยู่ดังรูปนะคะ เฮิร์ตซ์ทำการทดลองโดยการเปิดปิดสวิตช์อย่างรวดเร็วและพบว่าทุกครั้งที่มีการเปิดปิดสวิตช์จะเกิดประกายไฟขึ้นที่บริเวณช่องอากาศ G และเกิดประกายไฟขึ้นที่บริเวณช่องอากาศ G พามของขดลวดที่อยู่ห่างออกไป และไม่ได้ต่อเป็นวงจรเดียวกัน เฮิร์ตอธิบายว่าการเปลี่ยนแปลงของสนามไฟฟ้าบริเวณช่องอากาศ G เหนี่ยวนำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของสนามแม่เหล็ก ซึ่งการเปลี่ยนแปลงของสนามไฟฟ้าและสนามแม่เหล็กนี้ จะทำให้เกิดคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าแผ่ออกมาจากแหล่งกำเนิด การทดลองและคำอธิบายดังกล่าว จึงไปสนับสนุนทฤษฎีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าของแม็กซ์เวลล์และยืนยันว่าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ามีอยู่จริงค่ะ การ polarization ของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า polarization คือปรากฏการณ์ที่คลื่นมีระนาบการสั่นในระนาบใดระนาบหนึ่งเพียงระนาบเดียว ซึ่งเกิดขึ้นได้ในคลื่นตามขวาง แสงเป็นคลื่นตามขวาง และยังเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ดังนั้นแสงจึงสามารถเกิดการ polarization ได้ การ polarization ของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าประกอบไปด้วยสนามไฟฟ้าและสนามแม่เหล็ก ที่มีแนวการสั่นอยู่ในแนวตั้งฉากซึ่งกันและกัน และตั้งฉากกับทิศการเคลื่อนที่ของคลื่น ประกอบกันเป็นระนาบ เรียกว่าระนาบของการโพลาไรซ์ โดยระนาบของการโพลาไรซ์ของสนามไฟฟ้าจะตั้งฉากกับระนาบการโพลาไรซ์ของสนามแม่เหล็กค่ะ โพลาไรเซชันของแสง ปกติแล้วคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าของแสงโดยทั่วไป จะมีระนาบการเปลี่ยนแปลงของสนามไฟฟ้าอยู่หลายระนาบ หากเราทำให้ระนาบการเปลี่ยนแปลงของสนามไฟฟ้าเหลือเพียงระนาบเดียวได้ เราจะเรียกว่าคลื่นโพลาไรซ์ค่ะ วิธีการโพลาไรเซชันสำหรับแสงที่ไม่โพลาไรซ์เราสามารถทำให้เกิดการโพลาไรซ์ได้นะคะ โดยมีวิธีการดังนี้ 1. ฉายแสงผ่านแผ่นโพลารอยด์เมื่อแสงผ่านแผ่นโพลารอยด์สนามไฟฟ้าที่มีทิศตั้งฉากกับแนวการเรียงตัวของโมเลกุล จะผ่านแผ่นโพลารอยด์ออกไปได้ ส่วนสนามไฟฟ้าที่มีทิศขนานกับแนวการเรียงตัวของโมเลกุล จะถูกโมเลกุลดูดกลืน ต่อไปจะเรียกแนวที่มีทิศตั้งฉากกับแนวการเรียงตัวของโมเลกุลนี้ว่า ทิศของโพลาไรซ์ค่ะ 2. Polarization โดยการกระเจิงของแสง เมื่อแสงอาทิตย์ผ่านเข้ามาในบรรยากาศ แสงจะตกกระทบกับโมเลกุลของอากาศ หรืออนุภาคในบรรยากาศ อิเล็กตรอนที่อยู่ในโมเลกุล จะดูดกลืนแสงนั้นไว้ และปลดปล่อยออกมาใหม่ในทุกทิศทุกทาง ปรากฏการณ์นี้เรียกว่าการกระเจิงของแสง แสงที่กระเจิงออกมาจะเป็นแสงโพลาไรซ์ค่ะ 3. ใช้การสะท้อนแสง เมื่อให้แสงที่ไม่โพลาไรซ์ตกกระทบผิววัตถุ เช่น แก้ว หรือกระเบื้อง มุมที่ตกกระทบหากเป็นมุมที่เหมาะสม แสงที่สะท้อนออกมาจะเป็นแสงโพลาไรซ์ มุมที่ทำให้แสงสะท้อนเป็นแสงโพลาไรซ์เราสามารถหาค่าได้จากสมการ tan theta b เท่ากับ n สมการนี้เรียกว่ากฎของบรูสเตอร์ เมื่อ n คือค่าดัชนีหักเหของสสารที่แสงตกกระทบค่ะสำหรับบทเรียนในวันนี้จบลงแล้ว คุณครูหวังว่านักเรียนจะหมั่นศึกษาหาความรู้ และทบทวนบทเรียนอยู่เสมอนะคะ สวัสดีค่ะ